สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มีโอกาสมาตกปลาที่บ่อนาวีฟิชชิ่งพาร์คบางพลี เลยได้ test สาย VARIVAS เป็นสายเมนขนาด 6 ปอนด์แพ็กเกจน่าใช้ครับ สวยงามน่าจะเป็นของสะสมมากกว่าจะเอามาตกปลา สัมผัสแรกที่ได้คือสายมีความนุ่มไม่กระด้างเลย ผิดกับสายที่ผมเคยใช้มาอย่างเห็นได้ชัด สิ่งหนึ่งที่ผมกังวลกับสายราคาขนาดนี้คือเวลามัดมันจะหงิกไหม ซึ่งผมเป็นคนมัดสายหงิกเป็นประจำ แต่ถ้าหงิกก็น่าจะเป็นที่ตัวผู้ผูกเอง ไม่ใช่เป็นที่สาย แล้วผมก็ต้องอึ้งครับ มันเป็นสายที่มัดหรือผูกง่ายมากๆ ง่ายพอๆกับแม็กซิม่าเลยทีเดียว การขึ้นสายผมใช้เป็นทั้งสายเมนและสายหน้า ผมได้ใช้สายรุ่นนี้ตกปลามาหลายบ่อแล้ว กับขนาดปลา 1-2 โลกว่า จะมีขาดบ้างก็เห็นจะมียี่สกกับนวลจันทร์แหละครับ สายจมน้ำไว และผมอยากจะบอกว่าผมประทับใจสายรุ่นนี้มากๆ กับความนุ่มนวลของสายและการมัดหรือผูกที่ง่ายมากๆครับ